สำนักงานเกษตรอำเภอปากพลี มีผลการปฏิบัติงานที่สำคัญประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดังนี้ การติดตามผลการดำเนินงานแปลงกระจายพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้า ของเกษตรกรที่ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ จากแปลงนาโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราขอแนะนำแปลงผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้า กลุ่ม เกษตรกรของตำบลปากพลีนะคะ
ค่ะ
ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวมาจากโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบุญรุ่งละออค่ะ เป็นเจ้าของแปลงนาแปลงนี้ได้เมล็ดพันธุ์มาจากจปร เขาให้เอามาขยายพันธุ์
สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายก ได้รับพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวพันธุ์กขเจ็ดสิบเก้า จำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลกรัม ดำเนินการในพื้นที่อำเภอปากพลี เกษตรกรเป้าหมายเป็นสมาชิกศูนย์ข้าวชุมชนบ้านดงแขวนหมู่ที่ ห้า ตำบลเกาะหวาย และหมู่ที่ หนึ่ง ตำบลปากพลี จำนวน สิบสาม ราย พื้นที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ไร่ โดยในปีนี้เกษตรกรเริ่มทำการเพาะปลูกในเดือนมิถุนายน และคาดว่าจะเก็บเกี่ยวในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้ และในสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่จากศูนย์เมล็ดพันธุ์ข้าวนครนายก นำโดยผู้อำนวยการศูนย์ ได้มาให้ความรู้กับเกษตรกร พร้อมทั้งร่วมกันตัดพันธุ์ข้าวปนในแปลง ตามกระบวนการผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าว เพื่อให้ได้เมล็ดพันธุ์ข้าวกขเจ็ดสิบเก้า ที่ดี มีคุณภาพ เหมาะสำหรับเป็นเมล็ดพันธุ์ให้กับเกษตรกรในฤดูถัดไป
ตรงซ้ายขวาหน้าของเรา ไม่ต้องไปดูของเพื่อน ไม่ต้องชี้เพื่อนของมึงอันนั้นไม่ต้องนะ ดูของเราอย่างเดียว เม็ด
ตายมะพร้าวหนูในรถหนูแน่ซื้อมาให้เขา
ค่อนข้างแบบป้อม ป้อมกว่านะคะสั้นกว่า แล้วก็ปลายเม็ดไม่ค่อยโค้ง แต่ถ้าเราเก็บข้าวเราเล็กๆกว่านี้เราต้องถอน นะคะ เพราะนั้นเก็บไม่ยากเนาะ วิธีการดู อันนี้เราชัดเจนว่าไม่ใช่เนาะทุกคนเห็นนะคะ
ก็ เขาเอาเราก็ตั้งใจจะเอามาขยาย ให้แก่เกษตรกรทั่วไปอ่ะ แต่ปีนี้มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย มันฝนมันทิ้งช่วงอ่ะ มันก็ได้ผลผลิตไม่ได้เท่าดีเท่าที่ควรอ่ะ เราก็ดีใจนะภาคภูมิใจที่เราได้เมล็ดพันธุ์พระราชทานมาน่ะ แบบว่า ทั้งหมู่บ้านน่ะไม่มีใครได้มาเราได้มาเราก็ถือว่าเราภาคภูมิใจเป็นเกษตรกร ผู้นำอ่ะ